เลขคู่ 18 หรือ 81 ท่านใดที่มีเลขคู่นี้ในเบอร์มือถือ ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของสุขภาพให้มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับระบบหัวใจ ระบบทางเดินหายใจ และอาการหน้ามืดการเป็นลมในผู้สูงอายุ รวมถึงลมบ้าหมูแล้วก็ลมชัก อีกทั้งเลขคู่นี้ยังส่งผลให้ผู้ใช้มักเป็นคนที่คิดการใหญ่ เป็นคนที่ต้องการเด่นดัง มีความเผด็จการชอบวางตัวเหนือผู้อื่น มักใช้อำนาจในการปกครองคน ทำให้น่าเกรงขาม แต่ไม่เป็นที่รักค่ะ ลับหลังมักถูกนินทาว่าร้าย ถูกโกง ถูกหักหลัง ทำคุณคนไม่ขึ้น สรุปคือเลขคู่นี้เป็นเลขที่ไม่ดีเลยค่ะ ท่านใดมีเลขคู่นี้ในเบอร์มือถือ คุณไก่แนะนำให้เปลี่ยนเบอร์มือถือทันทีนะคะ เพราะยิ่งใช้นานก็ยิ่งส่งผลเสียเรื้อรังค่ะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะ